โควิดวันนี้ไทยมีผู้ป่วยรายใหม่รักษาตัวในโรงพยาบาล สองพันสามร้อยสิบหก ราย เสียชีวิตอีก สามสิบห้า ราย วันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม เมื่อเวลา ศูนย์เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเผยตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยว่าล่าสุดสถานการณ์เกิดเผยแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้ผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลรายใหม่วันนี้ สองพันสามร้อยสิบหก ราย ผู้ป่วยสะสม สองพันสามร้อยเก้าสิบ ผู้ป่วยสะสม สองล้านสามแสนเก้าหมื่นหกร้อยยี่สิบสอง ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดสะสมติดเชื้อ สี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบเจ็ด ราย เสียชีวิตอีก สามสิบห้า ราย เสียชีวิตสะสม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ราย หายป่วยกลับบ้าน สองพันเจ็ดสิบหก ราย หายป่วยสะสม สองล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมหายป่วยสะสม สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม ผู้ป่วยรักกำลังรักษา สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่ ราย รายงานผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ป่วยรายใหม่โรงพยาบาลในตัวโรงพยาบาลจำนวน สองพันสามร้อยสิบหก ราย จำแนกเป็นผู้ป่วยในประเทศ สองพันสามร้อยสิบหก ราย ผู้ป่วยมาจากต่างประเทศราย รายละเอียดผู้ชีวิตของประเทศไทยวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบห้า ราย จำนวนการได้รับวัคซีนสะสม ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า โดสใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ภาพรวมยอดฉีดวัคซีนวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยอดฉีดทั่วประเทศ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โดส เข็มที่หนึ่ง สี่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ราย เข็มที่สอง เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย เข็มที่สาม สามหมื่นสี่พันสาม ราย จำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งสะสม ห้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย จำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่สองสะสม ห้าสิบสามล้านห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย จำนวนผู้ได้รับวัคซีนสะสมเข็มที่สาม สามสิบเอ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่สิบแปด ราย มาเหตุอัปเดตข้อมูลเมื่อเวลาเที่ยงสามสิบหลังจาก เฟซบุ๊ก เพจศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า มีการอัปเดตข้อมูล